สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับโชคลาภวันที่30ธันวาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยและตอนนี้ก็สามารถสนับสนุนรายการได้แล้วนะครับร่วมเป็นผู้มีพระคุณตามเลขที่บัญชีด้านล่างนี้เลยนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ราศีธาตุดิน เนี่ยวันที่30ธันวาคมออกวันที่30นะไม่ใช่วันที่1นะ จะได้มีเงินไปเที่ยวปีใหม่กันนะวันที่30ธันวาคมเนี่ยรูปดวงได้รูปดวงตรีโกณธาตุดินนะครับนะตรีโกณธาตุดินอย่างนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับฉะนั้นดาวที่อยู่ในองศาของตรีโกณเนี่ย ถือว่ามีผลนะครับ30ธันวาคมเป็นวันพฤหัสนะครับบริวารอายุเดชเนี่ยดาวเดช1และ ใช่ไหม ดาวสีคือดาวอาทิตย์ ก็อยู่ใช้ได้นะครับ ดาวเดชนะครับดาวมนตรี นี่ แล้วก็ธาตุดินเนี่ย พุธศุกร์เสาร์4 6 7นี่ก็สวยงามแล้วก็ตรีโกณถึงราหู เห็นไหม ราหูก็ถึงตรีโกณ เนี่ยจริงๆอ่ะรูปดวงของชาวลัคนาราศีกันย์ถือว่าดาวเนี่ยเข้าสู่จุดดีเยอะนะครับภพที่5ก็คือราศีมังกรเนี่ยภพปุตตะ ถ้าพูดถึงการเสี่ยงโชคเนี่ยก็ต้องดูภพปุตตะด้วยนะครับปุตตะมันคือการเสี่ยงโชคการลงทุนการเริ่มต้นความสนุกสนานนะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยดาวประจำตัวท่านก็ไปอยู่ในภพปุตตะใช่ไหมดาวการเงินก็คือดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในภพปุตตะ ทีนี้ดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือพระจันทร์ครับ พระจันทร์ อยู่ราศีพิจิก นะก็ถือว่าสวยงามเพราะว่าดาวอังคารเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรเนี่ยถ้าเกิดว่าดูดาวดีนะมันดีหมด ไม่มีดาวเสียเลยเนี่ยทุกดวงในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันนะ ก็ค่อนข้างที่จะ ยากนิดหนึ่งก็คือถ้าดูจากรูปดวงเนี่ยชาวลัคนาราศีกันก็ถือว่าเป็นราศีที่มีโชคลาภนะ30ธันวาคมเนี่ยก็ถือว่าดีเลยเพราะดาวลาภะสวย อยู่ ที่ราศีพิจิกเนี่ยดาวจันทร์ได้ตำแหน่งนิดนะนิดแปลว่าต่ำต้อยไม่ใช่หรอก เขาอยู่นวางลูกแรกนะนวางลูกแรกนวางจันทร์ด้วยนวางเกษตร <laughs> นะมันจะนิดได้ยังไงทีนี้ อังคารครับอังคารเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรเนี่ยเห็นไหม คือแปลกนะคือดาวโคจรในงวดวันที่30ธันวาคมอ่ะ ตัวดวงดาวสวยๆเนี่ยมันออกไปเมื่อวันที่16หมดเลยอ่ะ เนี่ย จันทร์อังคารอยู่ด้วยกันเห็นไหม นะพฤหัสเห็นไหม เนี่ย คราวที่แล้วรู้สึกจะ3 2 3 5ใช่ไหมแล้วก็8กับ3ก็คือราหูกับอังคารเห็นไหมเขาเล็งกันเนี่ยชัดเจน เนี่ยออกไปแล้วอะสิทำยังไงนะเราก็เอาใหม่เราต้องดูใหม่เนี่ยดาวสีของวันคราวที่แล้วไม่มาก็คืออาทิตย์คราวนี้ก็อาจจะมาฉะนั้นอย่าประมาทดาวอาทิตย์นะครับ แล้วก็พุธศุกร์ถือว่าสวยนะครับพุธศุกร์พุธคือดาวตัวเองศุกร์คือดาวการเงินไปอยู่ในเรือนเสานะเรือนอริ เรือนปุตตะเนี่ยปุตตะเป็นเกษตรก็ถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวจะงงวงเยอะเกินไป ประมาณคือชุดนี้แหละชุดตรีโกณเนี่ยถือว่าสวยพุธศุกร์เสาร์แล้วก็ถึงราหูเนี่ยถึงลัคนาแบบเนี้ย ค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างโอเคก็ลองพิจารณาดูแม้แต่จันทร์อังคารก็ถือว่าสวยอ่ะเนี่ยก็อย่างที่บอกครับชาวลัคนาราศีกันย์ก็ถือว่าเป็นราศีที่มีโชคฉะนั้น ดาวทุกดวงดีหมดในดวงชะตานะถ้าเกิดดูจากดวงลัคนาราศีกันย์เนี่ยแหมเลขไหนก็สวยนะครับทีนี้เราก็เอาเน้นตามหลักว่ามันอยู่ในเรือนปุตตะน่าจะเกี่ยวข้องทีนี้พระจันทร์ก็อย่าลืมพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ มาอยู่กับเรือนอังคารเขาเป็นเกษตรกันก็ถือว่าสวยงามเนี่ยจันทร์ เนี่ยจันทร์ อังคารตามไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดูดีเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะก็คือมีโชคลาภทางนั้นสามารถ เสี่ยงโชคได้แน่นอนและดาวเขาเรียกว่า ดาว โชคลาภดาวการเงินอะไรเงี้ยเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้เนี่ย เสี่ยงโชคกับเด็กๆได้ นะ ท่านที่มีลูกมีหลานให้ลูกหลานเป็นคนเลือกคนจับ อันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของ สลากอย่างเดียวนะ ปีใหม่เนี่ยเรามีอะไรกัน จับฉลากอะไรพวกนี้ตามหน่วยงานต่างๆอะไรเงี้ยให้ลูกให้หลานเป็นคนจับบางทีได้รางวัลใหญ่ ถูกไหมครับบางทีอ่ะ โบนัสเนี่ยเวลาที่องค์กรของท่านเนี่ย จับฉลากวันปีใหม่กันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยช่วงนี้ก็จะประมาณนี้แหละใช่ไหมการจัดเลี้ยงกัดจัดอะไรเนี่ยก็ มีโอกาส ใช่ถึงแม้ว่าเรื่องสลากกินแบ่งจะไม่มาแต่เรื่องจับฉลากจากเขาเรียกว่าของขวัญปีใหม่อะไรพวกนี้มีโอกาสนะมีโอกาสเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ดีเลยทีเดียวเนาะแล้วก็เคล็ดลับก็คือเรื่องของการ เรียกว่าให้ลูกให้หลานพก <laughs> ลูกพกหลานไปนะงานเลี้ยงอะไรเงี้ยให้ลูกให้หลานเป็นคนจับรางวัลให้อะไรให้อะไรเงี้ยนะก็มีโอกาสนะเพราะอะไรเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนปุตตะ ดาวการเงินก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะแล้วดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นไงเป็นเกษตรครับน่าใช้ได้เลยทีเดียวแล้วมันตรีโกณถึงธาตุตรีโกณธาตุดินเนี่ยก็ดินเนี่ยมันแปลว่ายิ่งใหญ่หนักแน่นนะครับเพราะฉะนั้นรางวัลเนี่ย ก็เป็นน้ำเป็นเนื้อเลยทีเดียวนะส่วนตัวเลขโชคลาภก็อย่างที่บอกครับเน้นชุดนี้ นะครับแล้วก็ราหูชุดนี้ ถึงชุดนี้นะครับนะถือว่าสวยงามนะก็สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ก็ขอให้ท่านโชคดีในวันปีใหม่ นะครับ30ธันวาก็ สลากกินแบ่งก็ขอให้ถูกกันนะครับแล้วก็เรื่องของจับฉลากวันปีใหม่นะตามหน่วยงานต่างๆตามเพื่อนฝูง พวกนี้ก็ถือว่ามีโชคก็ขอให้โชคดีได้มีเงินเที่ยวปีใหม่นะครับแล้วก็ปีใหม่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยไปเที่ยวที่ไหนก็ระมัดระวังเนาะระมัดระวังด้วยอันเนี้ยไม่ใช่ว่าจะดวงมีอุบัติเหตุอะไรนะแต่หมายถึงว่าเราปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเดินทางก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ลูกหลานก็เจริญก้าวหน้าเห็นไหมเนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์นะก็ถือว่าโอเคครับนะคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอให้โชคดีปีใหม่ทุกท่านเดี๋ยวดวงเดือนมกราคม65ตามมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ